มันดีใจเหรอคะ มันดีใจเหรอคะ ฮะ มาแต่เช้า มันดีใจเหรอคะ โอ้โห ดีใจเหรอคะลูก อะยังไง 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 โอ้โห ดีใจขนาดนั้นเลย อะ นุ้ยนุ้ย อะนุ้ยนุ้ย มันดีใจอย่างนั้นเลยเหรอคะ ฮะ ฮะ ดีใจอะไรขนาดนั้น ฮะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกัน มาทำอะไรแต่เช้าเนี่ย ฮะ ดู ดู ดูเขาดีใจ ดู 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 วิ่งเป็นหนูหลิงเลยค่ะนี่ โอ๊ย โอ๊ย เหนื่อยยัง ฮะ เหนื่อยยัง โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง โอ้ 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 ดีใจขนาดนั้นเลย เอา เอา อะไรนี่ โอ้ย ดู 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 โอ้ย วิ่งเป็นหนูหลิงเลย โอ้ วิ่งจนเหนื่อย วิ่งจนเหนื่อยเลยเหรอคะ ฮะ ยังไง เออ